สนับสนุนโดย ยันฮีวิตามินวอเตอร์ เครื่องดื่มประจำบ้านดื่มได้ทุกวัน
กลับมาอยู่ด้วยกันกับ TNN ข่าวค่ำนะคะ วันหยุดแบบนี้เราก็ยังสามารถติดตามรับชมข่าวได้หลากหลายช่องทางเหมือนเดิมเลยนะคะ หน้าจอทีวีก็ทักทายกันผ่านหมายเลข 16 ได้นะคะ หรือว่าไปช่องทางโซเชียลต่างๆ ค่ะ แอปพลิเคชัน True ID ก็ได้นะคะ รวมถึงที่ YouTube Channel TNN Thailand และที่ Facebook Page ของเรา TNN Live นะคะ ตอนนี้ก็มีคุณผู้ชมหลายท่านค่ะ ส่งข้อความเข้ามาทักทายกันนะคะ แล้วก็มีคำถามต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องของโควิด -19 ด้วยเหมือนกันนะคะ
วันหยุดแบบนี้ขอแค่อย่าหยุดติดตามสถานการณ์กันก็พอนะครับเพราะว่ามีความเคลื่อนไหวรอบโลกโดยเฉพาะเรื่องของวัคซีนไวรัสโควิด
ค่ะ
-19 นี่ก็น่าสนใจ
ใช่ค่ะเพราะว่าเป็นเรื่องที่เราติดตามนำเสนอกันแทบจะทุกวันเลยก็ว่าได้นะคะเรื่องของความก้าวหน้าในการพัฒนาการวิจัยวัคซีนของประเทศต่างๆแต่ว่าล่าสุดวันนี้เป็นที่ฮือฮาพอสมควรเพราะว่าจู่ๆอิตาลี
ใช่ครับ ฮะ
ออกมาประกาศว่าเขาเป็นประเทศแรกเลยค่ะที่ประสบความสำเร็จในการวิจัยในการพัฒนาวัคซีนป้องกันโควิด -19 เนื่องจากว่าเขาบอกว่าเขามีการเอาวัคซีนที่ว่านี้ไปทดลองในหนูทดลองทั้งหมด 5 ตัวด้วยกันปรากฏว่าหนูทดลองทั้ง 5 ตัวสามารถที่จะสร้างแอนติบอดีขึ้นมาป้องกันโควิด -19 ได้ทั้งหมดเลยค่ะ
พอเห็นความก้าวหน้าและความสำเร็จออกมาแบบนี้ในหนูทดลองนะครับเดือนหน้าครับเดือนมิถุนายนเขาเตรียมที่จะทดลองในมนุษย์นะฮะซึ่งก็มีการยืนยันจากทางนักวิจัยของอิตาลีนะครับว่าวัคซีนที่ถูกพัฒนาขึ้นมาและสำเร็จแบบนี้สามารถต้านทานไวรัสที่มีการกลายพันธุ์ได้อีกด้วยครับ
มีความน่าสนใจอย่างยิ่งนะคะสำหรับการทดลองวัคซีนของอิตาลีเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปเปิดภาพให้ดูกันนะคะสำหรับแนวทางวิธีการที่เขาใช้ในการทดลองจากหนูทดลองรวมทั้งหมด 5 ตัวด้วยกันนะคะเขาใช้วิธีการเริ่มทดลองในสัตว์ทดลองก่อนค่ะมีการคัดเลือกหนูมาจำนวนทั้งหมดเนี่ย5ตัวด้วยกันแล้วก็ใช้วิธีการฉีดวัคซีนเข้าไปในหนูทั้ง 5 ตัวนี้ในจำนวนที่เท่าๆกันนะคะแล้วก็ฉีดไปพร้อมๆกันค่ะเพื่อที่จะดูผลที่เกิดขึ้นว่าหลังจากฉีดวัคซีนที่ว่าแล้วเนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้างการทดสอบวัคซีนที่ว่านี้นะคะได้ทำการทดลองที่โรงพยาบาลโรคติดเชื้อสปาลลันซานีที่กรุงโรมค่ะก็หลังจากที่ได้ทำการฉีดวัคซีนที่ว่านี้ให้กับเจ้าหนูทดลองทั้ง 5 ตัวเนี่ยนะคะเดี๋ยวมาดูผลกันว่าจะเป็นยังไงบ้างแต่คำถามคือแล้ววัคซีนที่ว่านี้ที่มาที่ไปได้มายังไง นักวิทยาศาสตร์มีการให้คำอธิบายนะคะว่าวัคซีนตัวนี้เนี่ยพัฒนาขึ้นมาค่ะจากการใช้ DNA จากโปรตีนที่มีชื่อว่าสไปค์ซึ่งสไปค์เนี่ยนะคะมันอยู่ในเซลล์ของปอดของมนุษย์เราเนี่ยแหละค่ะแล้วก็ไปบวกกับเทคนิคพิเศษต่างๆที่เขาเพิ่มเติมเข้าไปจนได้วัคซีนตัวนี้ขึ้นมาทีนี้จากการทดลองนะคะพอทำการฉีดวัคซีนที่ว่านี้เข้าไปให้กับหนูทดลองทั้ง5ตัวปรากฏว่าหนูทดลอง5ตัวนี้สามารถที่จะสร้างแอนติบอดีขึ้นมาเพื่อที่จะป้องกันร่างกายของพวกมันไม่ให้ติดเชื้อโควิด -19 ได้ครบถ้วนทุกตัวเลยค่ะแต่ปรากฏว่ามีหนูทดลอง2ตัวด้วยกันนะคะที่มันสามารถที่จะสร้างแอนติบอดีได้มากที่สุดได้มากกว่าหนูตัวอื่นๆเพราะฉะนั้นผลสำเร็จเบื้องต้นแบบนี้ค่ะเขาก็เตรียมที่จะทำการเอาวัคซีนตัวนี้นะคะไปทำการทดลองในมนุษย์ต่อไปเรียกว่าใกล้ความจริงเข้ามาทุกทีแล้วค่ะ
โดยการทดลอง ครั้งนี้นะครับนักวิทยาศาสตร์ของอิตาลีเชื่อว่าวัคซีนนี้จะสามารถสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายมนุษย์อย่างได้ผล ซึ่งจะได้ผลกับโปรตีนที่อยู่ในเซลล์ของปอดที่เป็นอวัยวะสำคัญ และก็เป็นเป้าหมายการโจมตีของเชื้อไวรัสโควิด -19 โดยจะทำให้อวัยวะภายในร่างกายโดยเฉพาะปอดสามารถสร้างภูมิต้านทานไวรัสขึ้นมาได้เพราะว่าอวัยวะส่วนนี้ถือว่ามีส่วนสำคัญแล้วก็เป็นเป้าหมายการโจมตีของเชื้อที่ว่านี้นะครับ ขณะที่ทางผู้บริหารของบริษัททาคิสซึ่งเป็นบริษัทที่พัฒนาวัคซีนตัวนี้บอกว่าการทดลองยังอยู่ในขั้นก้าวหน้าแล้วก็ถือได้ว่ามีความคืบหน้าอย่างรวดเร็วที่สุดในอิตาลีโดยจากผลการทดลองสามารถที่จะควบคุมเชื้อไวรัสโควิด -19 ได้อย่างชัดเจน แล้วก็เชื่อว่านอกเหนือจากการทดลองในหนูทดลองแล้วจะได้ผลกับมนุษย์เช่นเดียวกัน แล้วก็อ้างถึงความสำเร็จครั้งแรกในโลกที่ก้าวหน้ากว่าวัคซีนตัวอื่นที่กำลังทดลองณขณะนี้โดยคาดกันว่าจะมีการทดลองกับมนุษย์ในช่วงฤดูร้อนปีนี้หรือในเดือนหน้าครับเดือนมิถุนายนโดยทางนายแพทย์ที่ทำงานประจำอยู่ที่บริษัททาคิสแห่งนี้และเป็นผู้ที่ทดลองวัคซีนมองว่าภูมิคุ้มกันในร่างกายที่ถูกสร้างขึ้นมาในหนูทดลองตรงนี้มีผลการป้องกันไวรัสโควิด -19 ได้อย่างชัดเจนแล้วก็คาดว่าน่าจะได้ผลดีมากยิ่งขึ้นในการทดลองครั้งที่2นอกจากนั้นครับวัคซีนเหล่านี้ยังสามารถถูกปรับเปลี่ยนให้สามารถรับมือกับการกลายพันธุ์ของเชื้อโควิด -19 ได้ดีอีกด้วยครับ
ส่วนประเด็นเรื่องของความคืบหน้าการพัฒนาวัคซีนในประเทศไทยเนี่ยนะคะ เรื่องนี้ทางนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ท่านก็ให้ข้อมูลเรื่องนี้ค่ะบอกว่ากรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เนี่ยได้ร่วมกับทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยคิดค้นวัคซีนขึ้นมาแล้วก็ทดลองกับสัตว์ทดลองนะคะเราใช้หนูทดลองค่ะผลการทดลองปรากฏว่าพอหนูเนี่ยได้รับวัคซีนตัวที่ไทยของเรากำลังพยายามที่จะคิดค้นวิจัยตัวนี้เข้าไปนะคะปรากฏว่าร่างกายของมันเลือดของมันมีผลดีขึ้นค่ะเป็นที่น่าพอใจ แล้วก็เชื่อว่าน่าจะสามารถเร่งพัฒนาผลิตเป็นวัคซีนได้ในอนาคตนี้แหละค่ะจากนั้นก็จะมีการทดลองในสัตว์ชนิดอื่นๆร่วมด้วยนะคะส่วนประเด็นที่ถามกันว่ามีผู้ติดเชื้อแต่ว่าได้รับการรักษาหายดีเป็นปกติแล้วเนี่ยสุดท้ายจะสามารถกลับมาติดเชื้อซ้ำอีกรอบหนึ่งได้หรือเปล่าเรื่องนี้มีข้อมูลจากทางกรมควบคุมโรคนะคะอธิบายบอกว่าปกติแล้วเนี่ยร่างกายมนุษย์ร่างกายคนเราทั่วไปค่ะสามารถสร้างภูมิคุ้มกันโรคไม่ให้กลับมาเป็นซ้ำได้ค่ะแต่ว่าในกรณีที่ถ้าเกิดว่าติดเชื้อโควิด -19 ไปภูมิคุ้มกันของร่างกายเนี่ยมันค่อนข้างถูกทำลายไปเยอะนะคะเพราะฉะนั้นก็จะฟื้นคืนกลับมาได้ค่อนข้างจะช้ากว่าโรคอื่นๆทั่วๆไปอาจจะต้องใช้เวลาอย่างน้อยๆเนี่ย30 วันแล้วก็ที่ผ่านมาทางการแพทย์เองก็ยังไม่ได้มีผลทางวิทยาศาสตร์ยืนยันนะคะว่าผู้ป่วยโควิด -19 เนี่ยกลับมาติดเชื้อซ้ำแต่ว่าที่พบก็เป็นเพียงซากของไวรัสหรือว่าสารพันธุกรรมต่างๆที่เราตรวจพบเท่านั้นแต่ว่าสำหรับในกรณีของอิตาลีที่วันนี้เขานำเสนอการเรื่องของการทดลองในหนูทดลองทั้งหมด5ตัวก็ถือเป็นอีกหนึ่งการทดลองที่ทั่วโลกให้ความสนใจนะคะเพราะว่าเขายืนยันผลการทดลองว่ามันสามารถที่จะกระตุ้นให้หนูทั้ง5ตัวเลยค่ะครบถ้วนเลยสามารถสร้างแอนติบอดีขึ้นมาเพื่อที่จะรับมือป้องกันโควิด -19 ได้ค่ะ
นี่เป็นอีกหนึ่งความก้าวหน้านะครับแล้วก็เห็นผลเร็วกว่าที่มีการคาดการณ์กันไว้
ค่ะ
เดือนหน้าครับเดือนมิถุนายนอิตาลีจะมีการทดลองวัคซีนกับมนุษย์แล้วผลออกมาเป็นอย่างไรเราจะรายงานให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับคราวนี้มาดูเรื่องของสถานการณ์ภาพรวมตัวเลขผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตจากโควิด -19 กันบ้างโดยสหรัฐครับยังคงเป็นประเทศที่มีการรายงานทั้งยอดผู้เสียชีวิตและก็ยอดผู้ป่วยมากเป็นอันดับหนึ่งของโลกนะครับตอนนี้ตัวเลขในส่วนของผู้ติดเชื้อนะครับมากกว่า 1,200,000 รายเข้าไปแล้วส่วนยอดผู้เสียชีวิตอยู่ที่มากกว่า 70,000 รายแต่ว่าเรื่องของการเปิดกิจกรรมทางเศรษฐกิจตอนนี้ในส่วนของผู้นำสหรัฐก็บอกว่าก็มีความสำคัญเช่นเดียวกันแต่ว่าหลังจากมีการผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์ออกมาแล้วนะครับก็อาจจะทำให้ตัวเลขผู้ติดเชื้อกลับมาเพิ่มสูงขึ้นได้อีกในช่วงที่หลายรัฐตอนนี้กิจกรรมบางอย่างก็ใกล้จะดำเนินการไปเหมือนกับช่วงสถานการณ์ปกติแล้วครับ
ค่ะทีนี้กลับไปดูที่อู่ฮั่นของประเทศจีนนะคะซึ่งเคยเป็นศูนย์กลางการระบาดของโควิด -19 แต่ว่าณเวลานี้สามารถที่จะควบคุมสถานการณ์การระบาดได้แล้วผ่อนคลายมาตรการต่างๆไปมากมายพอสมควรค่ะล่าสุดนะคะโรงเรียนมัธยม 121 แห่งที่เมืองอู่ฮั่นกำลังจะกลับมาเปิดการเรียนการสอนตามปกติแล้วนะคะเฉพาะมัธยมเท่านั้นค่ะแต่ว่าชั้นอนุบาลชั้นประถมยังคงปิดต่อไปเนื่องจากว่าเด็กมัธยมเขาบอกว่าต้องมีการเตรียมตัวนะคะเพราะว่าต้องเตรียมตัวสอบเข้ามหาวิทยาลัยเดือนกรกฎาคมนี้แหละค่ะ
อีก2 เดือนข้างหน้าจะสอบเข้ามหาวิทยาลัยถือว่าเป็นช่วงเวลาสำคัญของเด็กชั้นมัธยมปลายนะครับดังนั้นครับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาและอาชีวศึกษาจำนวน 57,800 คนจากโรงเรียน 121 แห่งในเมืองอู่ฮั่นซึ่งเป็นศูนย์กลางการระบาดของไวรัสโควิด -19 ปรากฏว่าก็จะเป็นกลุ่มแรกครับที่มีโอกาสกลับไปเรียนอีกรอบหนึ่งตั้งแต่วันนี้โดยได้มีการจัดโต๊ะเรียนใหม่ให้เด็กเว้นระยะห่างตามมาตรการป้องกันและที่สำคัญก่อนเข้าห้องเรียนครูกับนักเรียนจะต้องตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายของแต่ละคนก่อนถ้าพบว่านักเรียนคนไหนมีไข้ก็จะแยกไปอยู่อีกห้องหนึ่งที่จัดเอาไว้เป็นพิเศษเพื่อไม่ให้เกิดการระบาดของเชื้อโดยนักเรียนที่กลับมาเรียนนะครับหลายคนก็บอกว่าดีใจแล้วก็ตื่นเต้นที่ได้มีโอกาสกลับมาเรียนอีกรอบหนึ่งเพราะว่าช่วงเวลาสำคัญก็คือจะต้องสอบเข้ามหาวิทยาลัยในวันที่ 7 และ 8 กรกฎาคมนี้ก็เหลืออีกเพียงแค่ไม่กี่เดือนเท่านั้นเองนะครับโดยเมืองอู่ฮั่นให้ประกาศเปิดเรียนเฉพาะในส่วนของโรงเรียนมัธยมที่จะต้องเตรียมตัวสอบเท่านั้นส่วนระดับชั้นประถมศึกษากับอนุบาลยังไม่มีกำหนดในการเปิดเรียนครับ
ส่วนที่สวนสนุกดิสนีย์แลนด์ที่นครเซี่ยงไฮ้ของจีนนะคะมีรายงานบอกว่าเดี๋ยวจะเริ่มกลับมาเปิดให้บริการบางส่วนแล้วล่ะค่ะ 11 พฤษภาคมนี้เป็นต้นไปหลังจากที่โอ้โหปิดให้บริการไปนานเลยนะคะกว่า 3 เดือนด้วยกันตั้งแต่ 24 มกราคมที่ผ่านมาจากปัญหาการระบาดของโควิด -19 นี่แหละส่วนสวนสนุกของดิสนีย์ทั้ง 12 แห่งค่ะทั้งในภูมิภาคอเมริกาเหนือเอเชียรวมถึงยุโรปด้วยก็ถูกปิดมานานกว่า 1 เดือนแล้วซึ่งการกลับมาเปิดอีกครั้งในสัปดาห์หน้านี้เนี่ยจะทำให้เซี่ยงไฮ้ดิสนีย์แลนด์กลายเป็น theme park แห่งแรกของดิสนีย์เลยนะคะที่จะกลับมาเปิดต้อนรับนักท่องเที่ยวภายใต้การควบคุมด้านสุขอนามัยและความปลอดภัยที่จะต้องเข้มงวดเป็นอย่างมากค่ะรัฐบาลจีนเนี่ยขอให้ทางดิสนีย์จำกัดจำนวนนักท่องเที่ยวเอาไว้ที่ประมาณสัก30%หรือประมาณ 24,000 คนนะคะแต่ว่าทางบริษัทวอลต์ดิสนีย์เขาคาดว่าน่าจะเปิดรับนักท่องเที่ยวได้น้อยกว่านั้นค่ะในช่วง 2-3 สัปดาห์แรกของการกลับมาเปิดให้บริการซึ่งดิสนีย์เองเนี่ยมีรายได้มากกว่า 26,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยนะคะสำหรับในปี 2562 ที่ผ่านมาหรือว่าเป็นร้อยละ 37 ของรายได้ทั้งหมดเลยค่ะแต่ว่าจากรายงานผลการประกอบการล่าสุดเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาเนี่ยก็เลยพบว่าปัญหาการระบาดของโควิด -19 ทำให้รายได้ของดิสนีย์ลดลงไปมากถึงร้อยละ 58 ด้วยกันนะคะถ้าเกิดว่าเทียบกับปีที่ผ่านมาส่วนจีนค่ะพบรายงานผู้ติดเชื้อรายใหม่เมื่อวานนี้เพิ่มขึ้นเพียงแค่ 2 รายเท่านั้นก็ทำให้รวมทั้งประเทศของจีนเนี่ยนะคะมีผู้ติดเชื้ออยู่ที่ 12,883 ราย ส่วนผู้เสียชีวิตยังคงเดิมค่ะที่ 4,633 รายค่ะ
จากที่จีนครับไปดูกันที่สหรัฐกันบ้างซึ่งเป็นประเทศที่มีผู้ติดเชื้อและเสียชีวิตมากเป็นอันดับหนึ่งของโลกล่าสุดรายงานผู้ติดเชื้อที่เราตรวจสอบไปเมื่อ1ชั่วโมงที่แล้วนะครับอยู่ที่ 1,238,040 รายเสียชีวิต 72,284 รายซึ่งทางประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐได้ประกาศออกมาเมื่อวานนี้แล้วนะครับว่าถึงเวลาแล้วที่สหรัฐต้องเปิดพื้นที่เศรษฐกิจแม้ว่าอาจจะทำให้ผู้เสียชีวิตผู้ป่วยเพิ่มขึ้นมาก็ตามแล้วก็มองว่าวิกฤตในครั้งนี้ต้องผ่านไปไม่ว่าณขณะนี้จะยังมีวัคซีนหรือไม่มีวัคซีนในการป้องกันก็ตาม โดยประธานาธิบดีสหรัฐนะครับได้พูดในประเด็นนี้ในระหว่างที่ลงพื้นที่ไป เยี่ยมเยียนโรงงานผลิตหน้ากากอนามัย N95 แต่ก็มีรายงานว่า ตัวประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ไม่ยอมใส่หน้ากากอนามัยในระหว่างการไปตรวจโรงงานนะครับเหมือนกับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับรองประธานาธิบดีไมค์เพนส์ก็ถูกวิจารณ์ว่าไม่ยอมใส่หน้ากากอนามัยในช่วงที่ลงพื้นที่ไปตรวจที่โรงพยาบาลในรัฐมินนิโซตาเพราะฉะนั้น2คนนี้ก็ถูกสังคมวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องของการไม่ใส่หน้ากากอนามัยนะครับส่วนหลายรัฐของสหรัฐยังคงเปิดพื้นที่เศรษฐกิจแล้วก็คลายมาตรการล็อกดาวน์แม้ว่าณขณะนี้ยังไม่สามารถควบคุมการระบาดได้ทั้งหมดก็ตามโดยเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับได้มีการคาดการณ์ตัวเลขผู้เสียชีวิตว่าอาจจะเพิ่มขึ้นมาอีกเป็นวันละประมาณ 3,000 รายผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นมาอีกวันละไม่ต่ำกว่า 200,000 ราย โดยหลายรัฐตอนนี้ที่มีการผ่อนคลายมาตรการออกมาอย่างเช่นที่เท็กซัสไอโอวามินนิโซตาซึ่งปรากฏว่ามีการผ่อนคลายมาตรการกลับมาดำเนินกิจกรรมทางเศรษฐกิจแต่อีกด้านหนึ่งครับตัวเลขผู้ติดเชื้อก็เพิ่มขึ้นมาทุกวันเช่นเดียวกัน ส่วนภาพรวมยอดผู้ป่วยติดเชื้อทั่วโลกนะครับเมื่อเวลา 17:30 น.ที่ผ่านมาเราตรวจสอบไปนะครับอยู่ที่มากกว่า 3 ล้านรายแล้ว 3,747,275 รายยอดผู้เสียชีวิตทั่วโลกนะครับใกล้ๆจะแตะ 260,000 รายแล้วอยู่ที่ 258,962 รายแต่ว่าผู้ป่วยที่รักษาหายอยู่ที่ 1,250,596 รายครับ
สหรัฐก็ยังคงหนักหนานะคะติดเชื้อมากถึง1,200,000 คนเสียชีวิตมากถึง
ใช่ครับ
72,000 กว่าคนเลยทีเดียวนะคะพักกันสักครู่ก่อนค่ะกลับมาช่วงหน้ากลับมาดูประเด็นในประเทศไทยนะคะเป็นกรณีที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยทำผู้ป่วย หลุดลงจากรถนะคะตกลงมาจากรถล่าสุดเนี่ยนะคะก็มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นแล้วทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะส่วนทางครอบครัวของผู้ป่วยจะว่ายังไงเรื่องนี้เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะเรากลับมาติดตามประเด็นนี้กันค่ะ
ดูกันสิว่าต้มข่าไก่ของใครจะเป็นผู้ชนะ 9.5 คะแนนกันเลยทีเดียว